อย่างเนาะเจ๊
สวัสดีค่ะ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ
เอาฝึกงานมือที่สองเนาะ
ทดสอบ
อันนี้มาครู
เมื่อวานนี่ผ่าน
ทดสอบ
อันนี้ครูใช่ไหม
โปรเดอร์สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ
เมื่อวานนี่ผ่านโปรเดอร์เสียบเป็นทุกเซต
เอ๊ะ
โอ้เก่ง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 
โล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 
งานวันที่สองนะคะ
เออเก่ง
โลโล
เสียบพอร์ตได้ทุก
เก่งแล้วเก่งแล้ว
โลโล
เซตเลยไม่ยาวน่ารักมาก
โลโลโล Check one two one two three three
บ่ได้เด้ ประเทศว่าได้เดี๋ยวอีมามันจะบอกให้
three
ถามผู้การว่าผ่านบ่นี่
E E
อีมามันจะด่าเขาเรียนบ่ได้อีมามันจะด่า
E E E E
ลูกมาแล้วแม่ก็เลยมาต่อ
E E E
ปีไล่แค่คนแล้วเขาโมเห็นบ่ถือ
ทดสอบทดสอบ two two one two three
บรรยากาศพี่น้องครับบรรยากาศนะครับ
one two three one two
บรรยากาศอยู่อำเภอ
two
มาบตาพุดพี่น้อง
two
แล้วพาเบิ่งบรรยากาศ
two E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  two two one two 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 ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ check one two check check
สองสาวสองสาว นะจ๊ะสองสาวสองสาว
ทดสอบทดสอบ check one two one check two one check
บรรยากาศใต้เวทีนะครับบรรยากาศใต้เวที บรรยากาศข้างล่างเวทีนะครับ โอ้สาวสาวบรรยากาศล่างเวทีนะครับ
หัวยังหันนั้น
เฮ้ยยังไงยัง
อย่านะ
ยัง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 
ปลามันเป็นแซ่บ
โอ
อ้ย่านะ
กิน รักกันดีคู่นี้คู่นี้รักกันดี
ติดตาม
ลูซี่ตัวเล็ก
ได้ว่าแล้วดิ
เอาเลยนะเอาเลยเอาไม่มีหมองใส่แล้วซ้ำ
พอแล้วไปซื้อมา
บรรยากาศบรรยากาศครับบรรยากาศพี่น้อง
เขาให้กินหลายกว่าเขาครับ ซาบูมาได้เขากิน
ซาบูไปกินซาบูมากกัน เดี๋ยวเราไปลองเสียตับซ้อมครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวรถสิออกนะครับเด้อไปก่อน check one
นัก ร้องของเราจ้านัก
two one two three
ร้องของเรานะจ้าสวัสดีจ้า
two one two three เอ๊ะ สวัสดีครับ
นักร้องของเรา จ้า
two one two three three
โอ้ อย่างน้องถึงมัน
ทดสอบทดสอบ check one
ไม่ อีกฝั่งพี่น้องอีกฝั่งครับผม
one
ทีมงานของเรานะครับทีมงานของเรา ทีมงานของเราพี่น้องครับ พาเดินชมข้างบนเวทีนะครับผมพี่น้อง อันนี้เป็นงานของนายห้างนะครับผม โอ้ร่างกายงานสั่ง อลังการงานสร้างครับผม บรรยากาศหน้าเวทีนะครับ เริ่มจับจองกันแล้วครับหน้าเวทีพี่น้องคืนนี้นะครับ เริ่มจับจองกันแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์สันกำลัง sound check อยู่พี่น้อง sound check อยู่นะครับ ไปดูบรรยากาศข้างล่างกัน เรื่อยๆนะพี่น้อง
เพื่อไข่แตก
ฮะ
ไข่
เป็นไข้บ่ลูกฮะ เป็นไข้เหรอ
อืม
วันนี้หยุดงานหยุดไม่เวลาใช่ไหม
ไม่ลาขึ้นอยู่
เอ้าเป็นไข้ก็ไม่ขึ้นก็ได้
เมื่อยไม่เมื่อย
เมื่อยว่ะพี่ นอนมามทางนอนไรบ่
หรือว่าเขา
หืม
กินหรือเปล่า
ไอกินแล้วไอไปกินชาบูมามัน
กินซาบูเลยวะ
มันบ่มีร้านอาหารตามสั่งไหม
ย่างไปปากไก่นึงก็แม่นก็เอียน
ได้อยู่บ่ตามสั่งมัน
ไปกินอยู่ตลาด
บ่มีตามสั่งเรียน
ไปกินตลาด
ระวังนะ เสียต่ำกับไข่เขาจะทำกับเป็นบาเดือน
ใครวะ ใครผมว่าจะมาว่า
ระวังโควิดด้วยมันกลับมานะ
นะ
มันกลับมาแล้วครับว่า โควิด บรรยากาศครับผม โอ้
แต่ไม่ได้แจ้งอยู่
คุณตำฮุงไหมนี่ FC ไปทำไม ตำกินเลยบุฟเฟ่ตำฮุง
ให้ตำหู ไม่ได้ปูเป้เลย
บุฟเฟ่ส้มตำไง FC เอามาให้ตำนะ
สวัสดีครับ
สิมันครับ
ยังไง
เออแต้มเอขึ้นได้ไหมเอ๊ะน้ำขึ้นใช่ปะ ขึ้นปะ
เอ๊ะไม่ต้องแม่ป่ะ
ฮะ
เอ๊ะไม่ต้องแม่ป่ะ
บอลนะครับไหม ท่านนี่ นะครับผมไปนั่งเมืองเรื่อยๆบรรยากาศ เดี๋ยวไปขึ้นฟังอาจารย์นักดนตรีครับ เดี๋ยวตอนเย็นก็เดี๋ยวจังหวะกับที่ไปนอนนะพี่น้องครับเสียดาย นี่เปิดห้องไว้เนาะ น้องกูเรียนน้องกูสวัสดีค่ะ เฮ้ย เป็นไง อิ่มไหม
อิ่มดูท้องดิอิ่มมันก็ว่างแล้วมันนี่
เดี๋ยวไปนอนนู่นเดี๋ยวไปนอนรีสอร์ท
เดี๋ยว
คืนกันมา
นะ
งานเสร็จก็ยิงยาไปนอนก่อนตอนนี้ไปนอนรีสอร์ท
เอาเขาจะ
ยังไม่คืนห้อง
ยังไม่คืน เขาจะบ่ตีเหงาเป็นวัน
เขาจ้างไปมาแล้ว400
ไปยังไง
นี่ได้เดี๋ยวต้องมาเลย บรรยากาศบรรยากาศ เฮ้ย มาบ่อยจัง
คืออยู่ไปนอนสบายสบาย
เป็นไงนะผู้เสียคน แต่น่าบ่เสียผลเนาะ
อะไร สวยไหม
ฮะ
สวยไหม
จะให้เองมาเนี่ย
เอาให้เด็กมาได้
เรียกเป็นวะ
เอาก็เสียบเสียบไปเลยเหรอ เริ่มเป็นแล้วนะเริ่มเป็นแล้วนะ
ฮะ
เริ่มเป็นแล้ว
ว่า
ว้ายแม่หนูเสียบคน
<laughs>
แม่หนูทำงานใหม่แล้ว แม่ฝึกงานนะนี่ แม่หนูได้ทำงานใหม่แล้ว แม่ฝึกงาน
บ่เฮ็ดบ่ได้เด้ออีมากมันสิเว้าเด้ออีมากมากจังเฮ็ด
เด็กฝึกงานเด็กฝึกงาน
<laughs> มาเห็นไม่ได้เดี๋ยวยีมากว่าเฮ้ยเจ้าขี่ไล่ให้แม่ย่ายสิว่าได้ไหมนี่
เออ เด็กเสียบคนได้นี่พี่น้อง
งานฝึกสมาธิ
ลูกหอยแห้งอยากมาก ล่าสุดเด็กเลี้ยงกว่าสนอแล้ว
ไปเบื้องหน้าพิธีกัน ไปดูหน้าพิธีหน่อยนะครับ โอ้จองจับจองหน้าพี่น้อง FC จับจองหน้าเวทีแล้วนะครับผม โอ้แล้วอาจารย์ครับเอาผม พร้อมครับพี่น้องคืนนี้ครับผมเจอกันนะครับเจอกันที่ หน้าวัด มาบตาพุดนะครับผม จังหวัดระยองพี่น้องครับ เจอกันได้นะครับผม โอ้เบสสองตัวเลยอาจารย์พอแล้ว โอ้คนนี้ต้องขอเมียเนาะ บุ๊บ ขอเมียนะเมีย
ฮะ
ขอเมียเนี่ย
เฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็มาเล่น
เออ
นั่งเล่นโทรศัพท์ครับ
เออ ครับบรรยากาศ ตอนนี้จะมาอยู่กับทีมงานเลย ท็อปไลน์ไดมอนด์บ้างแล้ว โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ